ที่ยี่สิบหก จุติ กิกันติ เกิดอะไรขึ้น
เชิญเชิญดูนี่ครับ
โอ้ ดักแด้มัน
รู้สึกได้ถึง คลื่นจิตที่กล้าแข็ง จิตของฟุคุมาจิแล้วเนี่ย หายไปแล้ว สวมเกราะ อะไรกันน่ะ
หายไปแล้ว
กฎอัยการศึกที่ประกาศขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันนี้นั้น ก็เพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพของประชาชนทุกคน
เฮ้ยตกลงไปแล้ว
ทางฝั่งของตึกนั่นน่ะทางเนี้ย
จากกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่กำลังดำเนินการอยู่บริเวณ
ไปทางนี้ใกล้กว่า
อืมไป
ชินจู ซึ่งขณะนี้ทางส่วนปกครองได้ส่งสุอานอยระดับแนวหน้าออกระงับเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าทางกลุ่มผู้ก่อการร้าย
ฮะฮะเออ
ทางนี้ อยู่นั่นไง
โช
ฮะเอ้ยอะไรเหรอ เฮ้ย
นี่คือฟุคามาจิคุงอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่หรอกเออนี่มันเออ หมอนี่ก็คือเออเออ
อะไรกันนะหมอนี่คือโซอันนอยเหรอ
ไม่รู้สิ แต่ว่าท่าทางจะเป็นฝ่ายหนึ่งที่สู้กันบนฟ้าเมื่อกี้นี้ไม่ผิดแน่เลย
น่า
อ๋อคนคนนี้แอปทอม
แอสทอมหมอนี่เองเหรอเนี่ย
อ่า
อ๋อ
เซงาว่า มิสกิ อ๋อ บ้านะแต่ทำไมพวกแกถึงมาอยู่ที่นี่ได้อะ
เออ แล้วทำไมนายถึงได้โดนเล่นงานซะหนักขนาดนี้นี่มันเรื่องอะไรกันอีกอีกฝ่ายก็คือ
อ่ะเจ้าบ้า
เอ้ย
เรื่องของฉันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะรีบไปจากที่นี่ซะ แต่พวกโครโนสรู้ว่าพวกแกยังมีชีวิตอยู่แล้วก็
อ๋อว่าไงนะ
อ๋อนึกออกแล้วนะอย่างเงี้ยฉันเคยเจอเขาอยู่รอบๆอพาร์ตเมนต์หลายครั้งแล้วด้วยอะ
เออ โอ้ยพูดจริงเหรอเนี่ย หรือว่า นายคอยคุ้มครองพวกเรามาตลอดเลยใช่ไหม
ไปได้แล้ว ถ้าพวกเขาไม่จิ ยังมีชีวิตอยู่ต้องกลับมาหาพวกแกอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ถ้าหากจับตาดูพวกแกไว้จะต้องได้เจอกับมันอีกแน่ ฉันก็แค่คิดอย่างนั้นเท่านั้น
ที่นี่ก็มี คนที่ยังเชื่อมั่นว่าโชยังมีชีวิตอยู่
แต่ว่า ถ้าพวกแกตกอยู่ในมือโครโนส และถ้ากายเวอร์หนึ่งถูกเจ้าพวกนั้นจัดการอ่ะ ฉัน ฉัน ฉันคงสูญเสียเป้าหมายในการมีชีวิตไป
แอปทอม
เพราะฉะนั้นอย่ามัวชักช้า รีบไปให้ไกลจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นมัน
เออมันเออ
มาแล้วเหรอ
ตั้งใจจะมาดับลมหายใจของแอปทอมแท้ๆแต่ได้มาเจอกับใบหน้าที่ชวนคิดถึงซะได้
แทสึโร่
นี่แกคือเซ็กโทเหรอ แกเป็นผู้นำของไฮเปอร์สวานอยทั้งห้านั่นใช่ไหม ฮะ ช่างเถอะนะ ไว้ค่อยสะสางเรื่องของแก หลังจากที่จัดการกับเจ้านี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ความแค้นที่พวกพ้องทั้งสามถูกแกดูดกลืนเข้าไป ขอปิดบัญชีซะเลยนะ ตายซะแอปทอม เฮ้ย อะไรกันเนี่ย นี่นั่นมันอะไรกันเนี่ย นี่มัน
ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบ และเส้นทางรถไฟใต้ดินหมายเลข หก ทั้งขาเข้าและขาออก บริเวณชินจูกุถูกระงับการใช้งาน เพลิงไหม้จากสถานีฮัตสึไดกำลังลุกลามไปยังทิศตะวันตกของชินจูกุ ขอให้ประชาชนทุกคนที่อาศัยอยู่ณบริเวณนั้น
เป็นอะไรไปชิสึ
คุณปู่
มารวมกันที่บริเวณสวนสาธารณะของเขต
ท่านอาคิโตะ
ฮะ
หรือสถานที่ราชการโดยด่วน
เธอรู้สึกสินะ
และขณะนี้ทั้งจังหวัดยังอยู่ในภายใต้กฎอัยการศึก
ว่าคุณหนูยัง
เนี่ย
อยู่
ที่นี่ มันชินจูกุเหรอ พอลองกระโดดไปที่วัตถุนั่นเพื่อไล่ตามจิตของฟุคามาจิ ก็หลงเข้าไปยังมิติแปลกๆไม่น่าเชื่อว่าจะถูกส่งมาที่นี่ได้
ฮะมาคิชิมะเหรอเนี่ย
เอ๊ะ
ฮะ เซงาว่าเหรอ
มาคิชิมะนายปลอดภัยดีเปล่าอ่ะ
โช โชไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอคะ
ฟุคามาจิ อยู่ข้างในนั้น
โชเหรอ ไม่จริง
นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ มาคิชิมะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ร่างกายของโชเป็นอะไรไป
ไว้ค่อยคุยกันทีหลัง ตอนนี้ ขอจัดการกับเจ้าเดนตายนั่นก่อนเถอะ
ยังปากดีไม่เปลี่ยนเลยนะ แต่ก็น่ายินดีที่แกกายเวอร์สามยังมีชีวิตอยู่ ฮะ แกเป็นศัตรูของแทนครูส ถ้ารวมกับแอปทอมส์ที่กลิ้งอยู่ตรงนั้น ศัตรูของพวกเราทั้งสี่ก็อยู่พร้อมหน้ากันแล้ว ก่อนอื่นก็คือกายเวอร์สามจะละเลงเลือแกสักคนเป็นคนแรก
ก็มาสิ
โชเนี่ยอยู่ในนี้จริงๆเหรอ โช ถ้าอยู่ข้างในก็ช่วยตอบด้วย ขอร้องละโช ได้ยิน เสียงหัวใจของโช
เป็นท่านอาคิโตะจริงๆด้วย
ดีจังดีจริงๆที่ไม่เป็นอะไร คุณหนู คุณหนู
เฮ้ยแกคิดจะหนีไปถึงไหนกันเนี่ยฮะ
ความแข็งแกร่งนี่มันอะไรกันเนี่ย มันให้ความสามารถของตั้งห้าคนไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ พลังนี้อาจจะมากกว่าเมื่อก่อนอีกก็ได้
เจ้าเซ็กโท บินสะดุดตาเกินไปแล้ว อีกฝ่ายยังเป็นแบบนั้นด้วยจะให้ส่งกำลังเสริมไปช่วยก็ทำไม่ได้แต่ว่า เซ็กโทนั่นก็เหมือนกับ Lost Number ที่ใช้การไม่ได้จนกลายเป็นร่างที่รับคลื่นจิตของพวกเราโซอาลอนได้ยากขึ้น ในตอนนี้พลังของพวกเราไม่เพียงพอที่จะจับตาดูมันแล้ว ดูเผินๆอาจจะมีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นเหมือนกับแอปทอมส์เมื่อก่อนก็จริง แต่ว่าร่างของเซ็กโทได้รับภาระจากการดัดแปลงเกินขีดจำกัดจนทำให้เซลล์เริ่มที่จะเสื่อมสลายแล้ว ถึงจะมีชีวิตอยู่ได้ ก็คงจะแค่สองสามวันเท่านั้นไม่มีทางไปอย่างแอฟทอมได้ ต่อหน่วยลับ ฉันอยากรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรีบส่งโซอานอยสอดแนมออกไป
ครับ
หลบอีกสิ
โอ้ย
เป็นอะไรไปท่าทางโอหังเมื่อกี้มันหายไปไหนหมดฮะ
อี ถ้ามีโอกาสได้ยิงสแมชเชอร์แล้วก็
ไม่อยากเชื่อเลยว่าไกเวอร์สามจะทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
ช่วยหน่อยสิ
แอปทอมส์
มันแข็งแกร่งมาก ถึงขนาดที่ทำให้ฉันคนนี้หวาดกลัวเลยทีเดียว
นี่เดี๋ยวคิดจะทำอะไรอะฮะ
จะทำให้ไกเวอร์สามได้ยิงเมกาสแมชเชอร์นะสิ เพราะฉันคนนี้จะไม่ตาย ในที่แบบนี้ไม่ได้ มาที่จุดบอดของมัน
เฮ้ย ฝีมือเจ้าเดนตายนั่นเหรอ
ตอนนี้ล่ะ
อะไรนะ เฮ้ยไม่มีทางหรอก
ตายซะ ฮะ
ป้องกันได้
มันผ่าเมกาสแมชเชอร์ออกด้วยใบมีดความถี่สูงเนี่ย
เยอะ
ท่านอาคิโตะ
ในที่สุดก็จับตัวแกได้แล้วเจ้าหนู แกทำให้ฉันสนุกมากกว่าที่คิดเอาไว้ซะอีกนะ แต่ว่าขอแค่นี้นะ
อย่านะ
วาคิชิมะ
ท่านอาคิโตะ
วาคิชิมะคุง
ท่านอาคิโตะ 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 ฉันเชื่อมาตลอดว่าจะต้องได้พบกัน จนมาถึงวันนี้ ถ้าได้พบกันแล้ว ฉันจะไม่
อืม ได้เวลาดับลมหายใจของแกสักทีเจ้าไกเวอร์สามที่จะทำให้แกตัวขาดเป็นสองท่อนแบบเดียวกันกับที่แกทำกับแทนครูส คุณชิสึถอยออกมาเร็ว
เซ็กโท
โอ้ยไอ้หนูลิงสกปรกเฮ้ย โอ้ยกระจอกจริงๆ
โช
มึงถอยไปซะแม่หนูน้อย ไม่อย่างนั้นแล้วก็ เหรอ
ไม่ค่ะ
ชิสึ
หืม
ฉันจะไม่ยอมให้คุณฆ่าท่านอาคิโตะได้หรอก ถึงแม้ต้องตายก็ไม่ยอมหลีก
เอออย่างนั้นก็ดี
โช ขอร้องละ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ต้องตายพร้อมกันซะเถอะนะ
โช
เฮ้ยโอ้โห
ท่านอาคิโตะ
นั่นไม่ใช่ไกเวอร์ นี่นะ
วันนี้มัน
โช
โอ้ มามาฮือมาเลย
นี่มันพวกคามาจิคุงเหรอเนี่ย
ใช่ใช่โชค่ะ
มิสุกิ
ฉันรู้ดี เพราะว่าเขาน่ะตอบรับเสียงของฉัน ใช่ไหม เป็นอย่างนั้นใช่ไหมโช
มานะ นี่มันกายเวอร์หนึ่งอย่างนั้นเหรอ ไม่สมเฮ้ยเอาไอ้นี่ไปกินซะเอาไป มิสุกิลบ
นี่เขาจะคุ้มครองเราโชเขาจะคุ้มครองพวกเรา
เฮ้ยโอ้โหควันขโมง อะไรกันเนี่ย โอ้ย
นี่ไงล่ะ นี่ไง
เอ๊ะเอ๊ะ บาเรียอย่างนั้นเหรอ เจ้ากายเวอร์น่ะใช้บาเรียได้ด้วยแล้วเนี่ย ฮะ แต่ว่า ไม่มีใครหน้าไหนจะหยุดฉันได้หรอกเยอะ เฮ้ย เฮ้ย นี่แก คนอย่างฉันน่ะไม่ยอมแพ้อะไรทั้งนั้นล่ะ เป็นกายเวอร์จริงๆเหรอนี่ มันน่าจะตายที่ภูเขามินาคามิแล้วนี่นะ ยิ่งกว่านั้นร่างนั่น ยังต่างจากเดิมมากเลย ต้องไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองซะแล้ว การเคลื่อนไหวของเซ็กโทก็น่าเอะใจเหมือนกัน จนจะรุ่งสางแล้ว หรือว่าเจ้าเซ็กโท มันคิดจะใช้สิ่งนั้น อย่าทำอะไรบ้าๆนะ ไม่รู้หรือไงว่าถ้ายิงมันออกมาแล้วจะเป็นยังไง รู้สิ อาวุธสุดยอดบลัสเตอร์เทมเพลสของเซ็กโทคนนี้เรียกได้ว่ามีอานุภาพเทียบเท่ากับเมกาสแมชเชอร์ทีเดียว ถ้ารับแสงอาทิตย์โดยตรงจากที่นี่แล้วก็มันจะกลายเป็นสุดยอดพลังแสงกว่าหนึ่งร้อยล้านองศาทีเดียวถ้ายิงมันออกไปแล้วก็จะว่าแต่กายเวอร์เลยแม้แต่โตเกียวทั้งหมดก็จะกลายเป็นตอตะโก ถึงแม้ว่าถ้ายิงไปแล้วร่างกายของฉันจะตก ยังไงก็อยู่ได้ไม่นานอยู่แล้วขอเล่นสนุกให้หนำใจเป็นครั้งสุดท้ายเถอะนะ ฮะเฮ้ย
โช ได้โปรดคุ้มครองด้วย
อืม ไปได้แล้ว Final Blaster Tempest อย่านะ
อ๋อ ตัวฉันนั้นยังเชื่อว่า ในความมืด ย่อมมีแสงสว่าง หลงเหลืออยู่ และสักวันหนึ่ง พวกเราจะได้หัวเราะกัน ภายใต้ท้องฟ้าที่สดใสอีกครั้งหนึ่ง และคนที่เป็นแสงสว่างนั้นก็คือโช เธอยังไงล่ะ
ยอดไปเลย เฮ้ย โอ้โอ้ไอ้ลินซอนอยนี่
มันเฝ้าดูพวกเรามาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว
ต้องขอบใจแกมาก กำลังอยากได้สารอาหารอยู่พอดี เอาละ ฝากบอกฟุคามาจิด้วยว่า ไว้เร็วๆนี้จะมาทักทายใหม่ก็แล้วกัน
แอปทอมส์ นายเองนั้น ก็เหมือนกันกับพวกเรา
โอ๊ย โช
อืม
พี่คะ
อืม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  อืม เอาปล่อยดิ
โอ้โอ้โอ๊ย
ดีจังเลยนะมิสกิ
อืม ทำได้ดีนี่เรา
เออโอ้ย เฮ้ย
อืม
อืม
มิสกิ มิสกิ เรา อยากปกป้อง โลกที่มิสกิอยู่ ก็เพราะ สำหรับเราแล้ว มิสกิก็คือ
ยินดีต้อนรับกลับมานะ